สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่นะคะคลิปวิดีโอแห่งการรีวิวนะคะของราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราค่ะ และแน่นอนค่ะ วันนี้มาพบกับโบอีกแล้วค่ะ วันนี้โบมีรถยนต์นะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์ในเรื่องของสถานการณ์น้ำมันในตอนนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันนะคะก็เกือบจะ สี่สิบ บาทแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราก็มาดูนะคะรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งค่ะนะคะที่ต้องเรียกได้ว่าใครนะคะที่กำลังมองหารถยนต์ในช่วงนี้นะคะที่จะเอาไว้ใช้งานนะคะในทุกๆวัน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถ save ค่าใช้จ่ายนะคะของทุกคนได้นะคะเรียกว่าครึ่งๆกันเลยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้ค่ะโบอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Corolla Altis นะคะตัวนี้เป็นตัว CNG นั่นเองนะคะ ก็แน่นอนค่ะคันนี้นะคะเป็น Corolla Altis นะคะที่ปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะคะแล้วก็มีติดตั้งในส่วนของก๊าซ เอ็น จี วี จากโรงงานนะคะจาก Toyota Motor ประเทศไทยเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ลืมในเรื่องของรถยนต์ที่ติดก๊าซแล้วจะเป็นอันตรายนะคะหรือว่ารถยนต์ที่ติดแก๊สนะคะเรารู้สึกว่านะจะต้องให้เกิดความอันตรายไม่ปลอดภัยเครื่องยนต์เสียรถพังไม่มีการรับประกันอะไรต่างๆ อันนี้ลืมไปได้เลยค่ะนะคะเพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเขาติดในส่วนของก๊าซ เอ็น จี วี นะคะจาก Toyota Motor ประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นรับรองได้เลยค่ะ ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานนะคะการขับขี่สมรรถนะหรือว่าความปลอดภัยเนี่ยนะคะเราถูกรับประกันโดย Toyota Motor ประเทศไทยเลยค่ะ และสำหรับเจ้าคันนี้นะคะต้องบอกว่าคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบห้า นะคะก็มาในสีบรอนซ์เงินค่ะนะก็ถือว่าเป็นสีที่พื้นฐานค่ะ สามารถใช้ได้กับทุกวันเกิดเลยอ่าสำหรับใครที่บอกว่าเอ๊ะฉันเกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือใครที่เป็นสายมูเตลูแล้วก็กำลังมองหารถยนต์ที่แบบฉันถูกใจคันนี้ฉันอยากได้ตัว CNG โรงงาน แล้วก็ราคาประหยัดนะคะประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็ได้ในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ตัวรถที่ใหญ่ขึ้นด้วย แต่ว่ารู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะใช้สีอะไรดีนะคะ อันนี้ตอบโจทย์มากเลยสีบรอนซ์เงินค่ะ ใช้ได้กับทุกวันเกิดแน่นอน และสำหรับเจ้าตัว Corolla Altis CNG คันนี้นะคะ ต้องบอกว่าที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่คันเดียวนะคะ เรามีในในสต็อกของเราเนี่ยนะกว่า สิบ คันเลยทีเดียวค่ะนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยโบเลือกหนึ่งคันมาแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะมา บอกในเรื่องของสมรรถนะค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ โดยรวมนะคะของเจ้า CNG เนาะหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ๊ะ Altis CNG เนี่ยแท็กซี่ไหมหรือว่ายังไงดีซื้อไปใช้แล้วจะโหลไหมเครื่องยนต์จะโอเคไหมใช้ไปแล้วแก๊สจะมีปัญหาไหมหรือก๊าซจะมีปัญหาไหมค่ะโบจะบอกเลยค่ะว่าโบจะมารีวิวให้ทุกคนฟังเลยนะคะ ว่าเจ้าคันนี้มันมีดีกว่าที่คุณคิดแน่นอนนะคะลืมภาพแท็กซี่ไปได้เลยนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นในส่วนของสีบรอนซ์เงินอย่างที่บอกไปแล้วค่ะนะคะตัว Altis CNG คันนี้นะคะเขาเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะแต่ว่ามีไฟหลังแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งคันค่ะที่ถูกออกแบบมาอย่างสวยงามอยู่แล้วนะคะเรื่องของตัวถังแล้วก็ฐานล้อแต่ว่าโบจะบอกนิดนึงว่าเจ้า ซี เอ็น จี คันนี้นะคะเขาไม่ได้มีดีแค่ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันสำหรับรูปทรงต่างๆเองเนี่ยมันก็คือ Corolla Altis นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะนะคะคราวนี้เนี่ยเจ้าคันนี้นะคะมาในส่วนของแม็กนะคะตัวนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะคะเป็นสองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ค่ะมาในแม็กในแม็กขอบสิบหกนั่นเองค่ะกับยางโยโกฮาม่าเนาะจริงๆอะโบจะบอกว่าถ้ามองภายนอกมันก็คือ Corolla Altis ทั่วไปนะคะหรือว่ารูปแบบเดิมตัวถังเดิมเลยนะคะจาก Toyota Motor ประเทศไทยนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยนะคะไฟเลี้ยวนะคะก็จะมีในส่วนของกระจกข้างเนี่ยนะคะมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พับแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับมือจับด้านนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสีสวยๆเลยค่ะคันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินรอบคันเลยนะคะอ่านะคะนี้เรามาดูข้างหลังกันอย่างที่บอกไปเนี่ยบริเวณด้านหลังเนี่ยนะคะเจ้าตัว Altis ซี เอ็น จี เนี่ยเขาก็จะมาในเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซีเนาะนะคะแล้วก็สำหรับด้านหลังค่ะทุกคนเขาก็ติดป้ายนะคะจากโรงงานเลยอย่างที่บอกว่า Altis เนี่ยนะคะ ซี เอ็น จี เนี่ยเขาเป็น ซี เอ็น จี เดิมจาก Toyota Motor ประเทศไทยเลยนะคะก็จะเป็นมีสัญลักษณ์บอกบอกไว้เลยนะคะว่าเป็นตัว ซี เอ็น จี นั่นเองนะคะไฟท้ายตัวนี้เขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี เนาะนะจริงๆรูปโฉมเนี่ยหลายคนก็คงคุ้นชินกันหมดแล้วแหละว่าเขาเป็นรูปโฉมเดียวนะคะกับ Toyota Altis ทั่วไปนะคะที่มีอยู่ป้ายแดงตอนนี้หรือว่าที่มีอยู่ปัจจุบันนะคะจะเป็นรูปโฉมเดียวกันเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้คราวนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันว่าเจ้าตัว Altis ซี เอ็น จี คันนี้เนี่ยเขามีอะไรให้เราเล่นบ้างและด้านในจะเป็นยังไงจะกว้างขวางขนาดไหนค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็ตอนนี้โบก็พาทุกคนเข้ามาอยู่ในเจ้าตัว Corolla Altis นะคะ ซี เอ็น จี คันนี้กันแล้วเนาะคันนี้นะคะต้องบอกเลขไมล์ก่อนเลยนะคะคันนี้วิ่งไปทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน กิโลนั่นเองนะคะหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะการซื้อรถมือสองเนี่ยต้องซื้อไมล์น้อยเท่านั้นนะคะก็เลยเป็นฝากเป็นข้อคิดแล้วกันสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองและรู้สึกว่าถ้าฉันซื้อรถมือสองเมื่อไหร่ฉันต้องเลือกรถมือสองที่เอ่อไมล์น้อยฉันต้องเลือกรถมือสองที่รู้สึกว่ามันเป็นรถบ้านจริงๆว่าจะบอกว่าคำว่ามือสองมันก็คือมือสองนะคะทุกคนค่ะแต่สำคัญที่สุดเลยของการดูแลรถเนี่ยเคยเห็นไหมโบเคยเจอบางเคสนะคะที่ไปซื้อรถมือสองมาแล้วไมล์น้อยมากปีใหม่ไม่เอ่อปีปีแบบปีเก่าแต่ไมล์น้อยรู้สึกว่าโอ้โหคันนี้มันดีจริงๆนะคะสุดท้ายแล้วนะคะก็ตรวจสอบดูก็อ้าวสรุปรถชนมาชนหนักมาชนถึงหม้อน้ำเอยอะไรต่างๆเครื่องมีปัญหาเครื่องรวนนะคะจริงๆโบจะบอกว่ารถทุกคันเนี่ยเขาถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานนะคะในหลากหลายกิโลเมตรเลยและยิ่งเจ้าตัวเจ้าตัว ซี เอ็น จี เนี่ยหลายคนจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวเดียวกับแท็กซี่นะคะซึ่งแท็กซี่บ้านเราเนี่ยนะคะบางคันวิ่งถึงหนึ่งล้านกิโลเลยแต่ว่าก็เครื่องยนต์ทุกอย่างยังอยู่ในรูปแบบปกติใช้งานได้อีกยาวนานเพราะว่าถูกดูแลด้วยการเปลี่ยนถ่ายของเหลวแบบตามระยะนะคะการดูหม้อน้ำการขัดเคลือบสีรถนะคะการใช้รถแบบเข้าใจ จริงๆบอกว่าเรื่องไมล์เนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เราอาจจะต้องคำนึงแหละ แต่ว่าถ้าเราเจอไมล์ที่มันน้อยมากๆแล้วรู้สึกผิดปกติ เราก็จะต้องไปเช็คอย่างอื่นด้วยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันกิโล แต่สภาพรถทุกคนอยากจะให้ดูว่าเข้ามาด้านหน้านะคะเรื่องเรื่องของคอนโซลเนี่ยถูกออกแบบมาแบบสวยงามอยู่แล้วค่ะ ตามสไตล์ Corolla Altis ทั่วไปเลยนะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกับตัวที่ที่ใช้น้ำมันเลยนะคะเนาะก็ถูกออกแบบเป็นสีครีมตัดกับสีดำแบบนี้ค่ะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยที่มีในเรื่องของปรับลดเสียงนะคะบริเวณพวงมาลัยได้ด้วยนะคะ แล้วก็มาตรวัดทุกอย่างก็เหมือนเดิม แต่แค่อาจจะเพิ่มในส่วนของโหมดที่เป็น CNG นะคะเข้ามาเวลาเราขับเคลื่อนเขาก็จะบอกเลยว่าเราใช้น้ำมันหรือใช้ CNG นะคะ แล้วก็บริเวณเกียร์เนี่ยเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เป็นเกียร์เจ็ด speed กันเลยทีเดียวค่ะนะคะอ่าคราวนี้ก็แอร์เนี่ยก็จะเป็นแอร์แบบ manual เนาะก็คือปรับเปิดนะคะ แบบใช้มือหมุนเอานะคะ แต่ก็มีระบบต่างๆเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะครบครันเลยทีเดียวค่ะสำหรับด้านในนะคะ ภายในก็ ถูกออกแบบมาเป็นเป็นเบาะที่เป็นเบาะสีครีมเนาะหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเบาะสีครีมเนี่ยมันอาจจะใช้ยากหรือเปล่าแต่จริงๆโบว่าไม่เลยนะคะ เพราะว่าเขามาแบบหนังเนาะเป็นอันนี้เบาะเดิมโรงงานเลยนะคะ แล้วก็เวลาเราใช้เบาะหนังเนี่ยโบว่าทำความสะอาดง่ายนะคะ ก็คือใช้แบบผ้าชุบน้ำหมาดๆก็คือสามารถเช็ดทำความสะอาดเบาะได้เลยนะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะเราเดี๋ยวโบจะพาไปดูด้านหลังกันนะคะว่ามันกว้างขนาดไหนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตรงฝาท้ายนิดนึงแล้วกันว่าตัวถัง CNG เขาถูกวางมาในรูปแบบไหน แล้วก็จะมีห้องเก็บสัมภาระที่แคบลงไหมเดี๋ยวไปดูกันค่ะ และตอนนี้นะคะโบก็พาทุกคนเข้ามาอยู่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะของเจ้าตัว Corolla Altis CNG เนาะทุกคน อย่างที่โบย้ำอยู่เสมอๆเลยค่ะว่าตัว CNG ก็เหมือนตัวที่ใช้น้ำมันล้วนเลยเหมือนกันเป๊ะค่ะนะคะเพิ่มแค่ในเรื่องของตัวถังนะคะหรือว่าการรับรองในส่วนของเอ่อ ก๊าซเอ่อ เอ็น จี วี เข้ามาเท่านั้นเองนะคะ ด้านหลังเนี่ยนะคะเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะเอ่อเบาะเป็นสีครีมเนาะหลายคนก็อาจจะมองว่าเอ๊เบาะสีครีมเนี่ยมันอาจจะทำความสะอาดยากหรือเปล่า แต่อย่างที่โบบอกจริงๆอ่ะมันมันทำความสะอาดง่ายกว่าเบาะที่เป็นเบาะลูกฟูกแบบสมัยก่อน หรือว่าเป็นเบาะผ้าอีกนะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ว่าเราจะแบบมีรอยเปื้อนจากการใช้งานปกติทั่วไปนะคะ เราก็สามารถใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะ แล้วก็เช็ดได้แต่โบจะบอกว่าคันนี้นะคะทุกคนไมล์แสนหกก็จริงปี สองพันสิบห้า ก็จริงแต่อยากจะให้ทุกคนดูเบาะเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าเบาะหลังหรือบริเวณด้านในอ่ะคือมันมันกริบบ้างจริงอ่ะทุกคนมันไม่มีรอยมันปกติอ่ะเวลาเบาะหนังที่เป็นฟองน้ำอาจจะมีรอยแบบยุบได้เนาะเวลาเราใช้งานไปนานๆตามการใช้งานนะคะ ฟองน้ำมันอาจจะแบบยุบได้ แต่เนี่ยโบจะบอกว่ามันไม่มียุบเลยนะคะ ไม่มียุบเลยนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหลังเนี่ยเขาก็มีในส่วนของถังที่เป็นถังแบบนี้ให้ด้วยเนาะถามว่ามีไว้ทำไมนะคะ ก็เผื่อเวลาฉุกเฉินนะโบเน้นว่าเวลาฉุกเฉินแต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยระบบที่เขาติดตั้ง CNG จากเอ่อ Toyota Motor ประเทศไทยมาให้เนี่ยเอ่อไม่ว่าจะเกิดสภาวะการหรือว่าจะเกิดเหตุอะไรที่มันจะรู้สึกว่าเป็นการฉุกเฉินในอนาคตนะคะเขาก็จะมีในส่วนของระบบเตือนจากจากตัวหน้าจอมาให้เรียบร้อยละแต่นี้เขาก็ให้ไว้นะคะเป็นเขาเรียกว่าเพื่อความสบายใจนะคะของผู้ขับขี่นั่นเองค่ะ คราวนี้เดี๋ยวโบจะพาทุกคนไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะ ว่าการวางถัง เอ็น จี วี ของเขาเนี่ยนะคะถูกออกแบบมาแบบไหน แล้วก็จะเหลือพื้นที่เก็บสัมภาระมากหรือน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะนะคะ อันนี้ก็คือห้องนะคะ เก็บสัมภาระด้านหลังเนาะหลายคนอาจจะมองว่า ก๊าซที่ที่เป็นตัว เอ็น จี วี เนี่ยมันมีขนาดที่ถังที่ค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็ถ้าเราเอามาใส่ไว้ในห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยนะคะมันจะทำให้รถแบบขับเคลื่อนหรือว่าสมรรถนะในการขับขี่มันถดถอยลงไปหรือว่าท้ายตกหรือเปล่าโบจะต้องบอกว่ารุ่นพิเศษนะคะคือเจ้าตัว ซี เอ็น จี ตัวนี้นะคะบริเวณด้านหลังเนี่ยเขาจะถูกออกแบบมานะคะไม่เหมือนกับตัวธรรมดาไม่เหมือนยังไงเขาจะถูกออกแบบมาให้ค่อนข้างมีความแข็งกว่าตัวธรรมดาเพื่อที่จะรองรับน้ำหนักของเจ้าตัวถัง ซี เอ็น จี ที่อยู่ในนี้นะคะจริงๆเนี่ยแล้วมันจะมีผลต่อการขับขี่ไหมไม่เลยค่ะเพราะว่า Toyota Motor ประเทศไทยเนี่ยเขาออกแบบมาอย่างดีแล้วว่าจะต้องมีความแข็งขึ้นขนาดไหนนะคะที่จะสามารถรองรับน้ำหนักถังก๊าซเอาไว้ได้และการขับขี่หรือสมรรถนะยังเหมือนเดิมนะคะเจ้าตัวนี้อย่างที่บอกว่ามากับเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะแล้วก็ยังมากับเกียร์อัตโนมัติถึงเจ็ด speed นะคะเพราะฉะนั้นรับรองเลยว่าการขับขี่เนี่ยนะคะเหมือนตัวน้ำมันเลยเพราะว่าตัวนี้เวลาออกตัวหรือเวลาสตาร์ทเนี่ยเขาจะใช้ในส่วนของระบบน้ำมันก่อนนะคะแล้วก็พอขับไปรอบได้อะไรได้ความร้อนของของเครื่องมันอยู่ในระดับได้เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติเป็นระบบของ ซี เอ็น จี เลยนะคะจริงๆห้องเก็บสัมภาระอย่างที่โบบอกไปอะค่ะก็ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแคบเลยคันนี้มียางอะไหล่ให้ด้วยเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะถ้าพูดถึงคันนี้โบก็มองว่า เป็นเขาเรียกว่าเรื่องของคุณภาพหรือว่าเรื่องของสีหรือว่าจะเป็นเรื่องของสภาพเนี่ยนะคะโบให้สภาพถึง จะเรียกว่ายังไงดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็แล้วกันค่ะเพราะอย่างที่ทุกคนเห็นภายในแล้วเนี่ยเหมือนไม่ผ่านการใช้งานอะไรใดๆมามากเลยนะคะไมล์แสนหกแต่สภาพขนาดนี้โบว่าเอ่อมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่าเนาะเดี๋ยวคราวนี้โบจะให้ดูอีกนิดนึงก็คือว่าปกติเนี่ยหลายคนอาจจะมองภาพว่าตัว ซี เอ็น จี เนี่ยนะคะหรือว่ารถที่เติมก๊าซอาจจะต้องเปิดฝากระโปรงหน้าในการเติมก๊าซอาจจะต้องเปิดฝากระโปรงหลังในการเติมก๊าซรู้สึกยุ่งยากต่อผู้ขับขี่นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเวลาเติมก๊าซเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะจริงๆเนี่ยรุ่นปกติเนี่ยเขาใช้วิธีการเติมก๊าซแบบว่าเปิดฝากระโปรงหน้าอันนั้นมันมันสำหรับรถที่เอาไปติดตั้งต่างหากนะคะแต่อันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็น ซี เอ็น จี ที่เป็น ซี เอ็น จี โรงงานเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเอ่อฝากระโปรงนะคะหรือว่าในในเรื่องของการเติมก๊าซเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นเลยนะที่ที่เราจะต้องแบบว่าไปไปใช้แบบว่าไปใช้การเติมแบบ แบบเดิมๆนะคะคราวนี้อ่ะเดี๋ยวโบให้ดูนะคะเพราะว่าเติมน้ำมันช่องไหนคันนี้ก็ยังเติมก๊าซช่องนั้นอยู่ดีอ่านี่นะคะ ซี เอ็น จี ก็ถูกรับประกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนดูเลยอันนี้เป็นน้ำมันปกติแบบที่เราใช้กันอันนี้เป็นที่เติมตัวก๊าซนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายหายห่วงเลยค่ะทุกคนค่ะไม่ต้องเอ่อลงจากรถไม่ต้องอะไรต่างๆและต้องบอกว่าก๊าซ เอ็น จี วี ตอนนี้มีราคาลิตรละสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะยืนพื้นเลยนะแต่ว่าน้ำมันเก้าสิบเอ็ดเนี่ยนะคะตีไปเกือบจะสี่สิบบาทแล้วค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นถึงความคุ้มค่าเลยถ้าได้คันนี้ไปนะคะแล้ววันนี้ค่ะที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราค่ะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะสำหรับยุคน้ำมันแพงแบบนี้เนาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะเจ้าตัว Corolla Altis ซี เอ็น จี นะคะที่ในสต็อกของเราเนี่ยมีถึงสิบกว่าคันกันเลยทีเดียวแต่ละคันก็จะมี ป้ายทะเบียนแตกต่างกันไปว่าอย่างนั้นเถอะนะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจมาดูกับเราก่อนได้ค่ะชอบคันไหนชอบทะเบียนไหนชอบสภาพไหนเราจัดให้แน่นอนค่ะและราคาต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยออกป้ายแดงมาเนี่ยนะคะราคาเกือบล้านเลย เก้าแสน กว่าแต่วันนี้ค่ะราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์จัดให้ลูกค้าทุกคนนะคะในราคาเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ สองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะสำหรับ Altis CNG นะคะเรามีในสต็อกสิบกว่าคันเลยเพราะฉะนั้นใครสนใจคันไหนนะคะสามารถมาดูได้เลยแล้วก็แน่นอนค่ะว่าเราก็มีโปรโมชั่นในเรื่องของทั้งดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะออกรถศูนย์บาทแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า บาทเท่านั้นค่ะนะใครสนใจก็มาพบกับเราได้ค่ะแล้ววันนี้นะคะโบกับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะคะแล้วก็เจ้าตัว Altis CNG คันนี้ขอลาไปก่อนไปพบกันใหม่ในส่วนของคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ